บ่บ่เกิน ทั้งบนทั้งล่างแล้วคิดว่างวดนี่
โอ้ครับผม
ไล่ ไล่ให้สามตัวได้เด้อ
โอ้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของปู่คำวัดป่า ครับ ปู่คำวัดป่านี่เพิ่นก็เคยแตกสามตัวตรงๆมาแล้วนะครับเนาะ ส่วนหลายสองตัวบ่ให้เข่าเข่ากับเข่าแต่สามตัวสามตัวตรงสามตัวต้นเป็นจังซั่นครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่คำวัดป่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเด้อครับเด้อ แนวทางของปู่คำวันนี้ เพิ่นสิเอาตัวเลขตัวใดมาฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะเอาไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม กราบนมัสการปู่
โอ้ยเลขก็ไปกันเหมือนเนี้ย
<laughs>
มันบอกหกหนึ่งมันไปออกผ่านหนึ่งที่ไหนเยอะ
ครับผม <laughs> นะปู่เนาะพิษพิษ
โอ้ย
เอ่อพิษ
เอา
พิษแต้มเดียวเนาะปู่เนาะอืม
แค่นึงงวดเนี่ย อ่า
เออเป็นยังครับ ครับมันมี
โอ้ย
ครับผม อ่า
โอ้ย
เห็นว่าพิษแต้มเดียวโคโลเลยงวดที่แล้วก็ได้ อืม
โอ้ย
ครับ
ตายตายตาย
เออ ปู่อยู่ไสปู่อยู่ในวัดบ่ปู่
อ่าวิ่ง อยู่ในวันละ
ครับผมโอ้
ยังสิมา
เออ
สัมภาษณ์ในวันได้บ่
บ่แล้วครับผมก็เอาตรงนี้ได้ปู่ผมบ่ได้ไปง่ายปู่ อืม
เออเออ
ครับผม
ไอ้ วิ่งบนสามก็มาเด้อ
อันปู่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
คนนี้ ถ้าสิเสียเบิ้ลไปเอาตักบาตรได้บ้านเลยเพิ่นทำบุญบ้านนะ
โอ้ครับผมอืม เห็นว่า
ทำบุญเงี้ย
โอ้เพิ่นมีบุญบ้านบ่ปู่อยู่หั่น
เออแล้วแล้วละแล้วแล้วก็เขาก็เขาในห้องเลยละมานอนพักผ่อนเด่นอยู่เนี่ยกำลังติดเกียบไป
ครับ อืม
โอ้วันนี้
ครับ งวดนี้สิเอาให้สามตัวแตกบ่ปู่
วะ คิดว่าสิบ่บ่บ่เกิน ทั้งบนทั้งล่างแล้วคิดว่างวดนี่
โอ้ครับผม
แต่ว่าไล่ไล่หลักร้อยโอ้ไล่ ไล่ให้สามตัวได้เด้อ
โอ้ งวดนี้ปู่เห็นได้ พิจารณาคักแล้วมันบ่ครับ
เออเอ๊ะแต่ว่าโยมไป โยมจังหวัดนั่นเอคอมเมนต์มาว่า ไอ้ ขอปู่ปู่คำ แล้วก็ลุงเอ่อเอ่อ แอดมินไสว ขอให้เข้าทั้งสามตัวนะจ๊ะเพิ่นว่า
ครับผม
อยากแก้ความยั่งกันนะ
<laughs> เพิ่นก็อยากให้ปูแตกสามตัวคือเก่าล่ะครับ
เออ
เออเพิ่นสิได้อยากมีโชคมีลาภนำเนาะ อืม
เออแต่ว่า
ปูก็
อยู่ในบ้านนี่ก็ ให้หกหนึ่งเพิ่น ทางพวดโอ้ยมันสิบ่เป็นหาหนึ่งสิเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นก็ใส่หาหนึ่งกันด้วยกันเที่ยวสาคือกันเลย
โอ้ครับผมอืม
เออ
ว่ามี
เออก็ว่าโอ้ยมันน่าสิออกเจ็ดศูนย์สามโอ้ย เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์หกนี่เนี่ยเนาะ
ครับผม
โอ้ย
<laughs> เออ
ได้ได้หลักสิบได้คักได้แน่เด้งวดนี้ก็หลักสิบตามคำหานะ
โอ้ครับผม อืม
ตามคำหา วิ่งบนวิ่งบนอย่างเดียวตามคำหาวิ่งบนอย่างเดียว
โอ้ วิ่งบนอย่างเดียวบ่ปู อืม
อ่า
อ่า
ตามคำหา
วิ่งบนสามรองห้าบ่ปู
แล้ว ก็
เน้นสามรองห้าบ่ปู
เจอสามต้องหา
อืม
เอ้า เอาเขามาเขาหนาไหมหรือบ่
ครับผมข่าวเราได้ปู อืม
พี่โอ้ย
ครับผม
เออ อ่ะ เอาสามตัวกันเด้อ
ครับผม
จ้าสามโอ้หกสามสี่
อ่าหก หกสามสี่
แปดสามสี่
ปูลักลักร้อยนี่ เอาลักร้อยปูขึ้นอันนั่นปู
ฮะ
หกสามสี่แปดสามสี่มีอย่างไรปู
เออแล้วก็หกห้าสี่
หกสามสี่แปดสามสี่หกห้าสี่
เออแล้วก็แปดห้าสี่เออนี่เท่านั้นน่ะบนน่ะ
หกห้าสี่ ครับผม อืม
เด็กล่างเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าหก
เก้าหก
ให้เน้นที่เลขล่างให้เน้นที่เก้า เก้าสี่กับเก้าหกเด้อ
เก้าหกครับผม
เอ่อเฉพาะบนเนี่ยให้เน้นที่หกสามสี่กับแปดสามสี่
ครับผมหกสามสี่
ว่า อ่าบ่ได้เครียดได้ยับได้ง่ายไปแล้วฝันก็บ่ฝันหรอก ฝันน่ะพอแปลว่ากันน่ะ
โอ้ ครับผม
โอ้ย
อืม
โอ้ยจริงๆเลขบนมันหันมันสิออกเจ็ด
ครับ อืม ฮัลโหลปู่ เห็นปู่เงียบไป
ฮะ ฮะ
สองตัวบนนี้ เน้นสามสี่บ่ปู่
เน้นหกเอ่อเน้นหกสามสี่กับแปดสามสี่
เอ่อครับผม หกสามสี่กับแปดสามสี่
เลข เลขเน้นเลขล่างให้เน้นที่เก้าสี่เก้าเก้าหกเก้าสามล็อกไว้
อืม
กันไว้ เออ จะให้ เรียนดูเรื่องได้ได้สอนเรียนร่างอะไร
ครับ เออ แปดห้าหกมีอีกมุมหนึ่งบ่ปูคือแปดห้าหกบ่ แปดห้าสี่ เอาครับ เอฟ ซี ครับผม ไปพอดีเนาะครับเนาะคือของปูนี่เพิ่นสิเน้นให้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสามตัวเน้นที่หกสามสี่นะครับเนาะ แปดสามสี่นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมช่วงหกห้าสี่ครับแปดห้าสี่นี่ตัวร่องไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เลขล่างเน้นเก้าหกครับ ครับผมเอามานะ อันบ่มีสัญญาณบ่ปู
เอ้า ก็เอา คือตัดไปพุทธบ้างนั่น
จังว่าของปูบ่มีสัญญาณบ่
เอาจับแล้ว
<laughs>
มันเอาเบียดไปเลยไหม
ครับผมมิดอันซ่านไปแล้ววันที่ยังว่าผมบอกกับปูอยู่เอ้าปูคือบ่ได้ยินบ่ว่าซั่นดอก
ยังว่าเอ้าคือ
อืม
ขาดติดคือว่า
ครับ
เออ
ตอนสองตัวบนมีตัวเน้นบ่ปู
ต้องตัวบนให้เน้นที่ ทั้งหกทั้งแปดละ อันนี้ที่แปดสามสี่
สองตัวไหมปู
กับหกสามสี่ ฮะ
สองตัวบ่ตัดให้เพิ่นบ่ปู
เอาสองตัวตัดไว้แม่สามสี่ครับ
ครับ
ห้าสี่เลย
อ่าสามสี่กับห้าสี่สองตัวเน้นสามสี่บ่ปู
เน้นที่สามสี่
ครับผม
อ่า นั่นแหละ
สองตัวเน้นที่สามสี่เนาะปูเนาะ
อ่า อืมเก่งเก่งเก่ง
ครับผมอ่า เอฟ ซี ครับผมตัวเน้น ตัวเน้นของปูสามตัวนะครับเนาะหกสามสี่ครับพี่ผม อ่าหกห้าสี่กับแปดห้าสี่ตัวรองนะครับเนาะ อ่าตัวเน้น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 นักๆคือหกสามสี่อ่าตัวรองลงมาคือแปดสามสี่ครับตัวกันเอาไว้คือหกห้าสี่ นะครับเนาะแปดห้าสี่ครับส่วนสองตัวล่าง นะครับ เก้าสามเก้าสี่เก้าหกเน้นไปที่เก้าหกตัวรองที่เก้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาให้เอา ให้พรในเอ่อ อ่า อ่า เอฟ ซี
ครับ
เอฟ เอฟ ซีทั่วไปแหละเนาะ
ครับผมอืม
ให้พรแน่ให้ความรู้แน่ไปก็ดีกันละเนาะ
ครับผมครับผม
ครับเออฮะ ความแก่ความเจ็บความตายเราได้มาฟรีๆ แต่คุณงามความดีถ้าอยากมีต้องทำเองอาเจริญพร
สาธุสาธุครับผม
สุขกายสุขใจสุขคอเป็นแรงเด้อยอมอ่า พอไหวเด้อ
ครับสาธุครับ
แต่ที่ทุกคนคนอ่าเจริญพร
ครับ
อ่า